สวัสดีค่ะ ที่บอกไว้นะคะว่าจะพามา ผ่าชิ้นบอนนะ อันนี้หนุมาน ขัดสมาธิ หรือจุนพลเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวดูป้ายที่ต้นเขาก่อนนะ ผ่าได้เยอะมากเลย เหลือหัวหนึ่งเพิ่งนึกได้ว่าจะต้องทำชิ้นผ่า วิธีผ่าบอนสีให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราใช้ใบมีดโกนนะ ที่เป็นไอ้ สองด้านนะ เราหักมันใช้มันคมดีอ่ะ พูดถึงเขาคมดีแล้วเวลาเราใช้อ่ะ ถ้าเกิดมีดไม่คมมันจะเวลาเราผ่าชิ้นบอนแล้ว มันทำให้ หัวบอนมันแตกมันปิง่ายแล้วก็ทำให้มีโอกาสเน่าได้สูง นะ แต่บางคนมันหาไม่ได้มันก็ใช้คัตเตอร์อะไรที่มันบางๆก็ได้แต่ถ้าหัวบอนมัน อิ่มน้ำมากเขาเป่งเวลามันเป่งมันอิ่มน้ำเวลาเราผ่า เขาก็ เหมือนกับ ตึงอ่ะผิวเขาตึงเขาก็จะแตก นะเรามา ทำการผ่านะ เหลือหัวหนึ่งนี่แหละทำให้ดูนะ โอเค โก้พังต้นไม้แม่พัง นี่แล้วก็ ใช้วิธีนี้เลย ไล่กันแล้วหมากับแมวนะเห็นไหมคะ มองเห็นไหมเอ่ยนี่ มันมีข้อดีอยู่นะ ใบมีดโกนเนี่ยมันมีข้อดีอยู่ ข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็มีระวังมีดบาดมือมันคมมาก นี่ แล้วก็ ไม่มีเทคนิคอะไรที่ตายตัวนะไม่มีผิดไม่มีถูก ขึ้นจากความถนัด จะผ่าทางไหนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนนะ จะผ่าทางไหนก็ได้ แล้วแต่เราถนัดเนี่ย มันมีอะไรนะ มันมีพิเศษอยู่ตรงที่ว่า อันนี้มันโค้งได้นะ เนี่ย เราก็จะเฉือนออกทีนี้ เราก็ไม่ทิ้งนะ เผื่อเขาติดนะเผื่อเขางอกเพราะว่าเคยทำแล้วเขาก็บางชิ้นเขาก็งอก เราไม่ทิ้ง นะส่วนที่ไม่ได้ติดผิวนะ ไม่ติดผิวก็ ผ่า ไว้บางทีเขาก็งอกแหละ ยิ่งถ้าเป็นส่วนจอมที่ใกล้ๆจอม เขาแข็งเขามีความอะไรนะแก่จัด เขาก็จะงอกได้จะไม่ทิ้ง เราทำอย่างนี้ โอกาสเน่ามันน้อย เพราะว่า ถ้าเกิดชิ้นใหญ่ไป ยิ่งจะทำให้ เน่าสูง มีโอกาสเน่าได้เยอะถ้าเกิดว่าชิ้นใหญ่ไป ประมาณนี้เอาพอดี ประมาณนี้นะคะพอดีพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ เราทำไม่ได้เอาแบบทำจำนวนนะ เดี๋ยวนี้มันไม้มันออกมาเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องทำจำนวนไว้เยอะๆหรอกเพราะว่าของที่สวนเราก็มีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าที่ทำไว้นี่เราจะเอาไปทำเลี้ยงเป็นไม้ฟอร์มกอ ซึ่งไม้ฟอร์มกอ เขามีความสวย ในตัว ยิ่งกอใหญ่ ยิ่งสวย ใบเขาก็ดูดกๆนะ เนี่ย ได้เยอะอยู่นะหัวหนึ่งถ้าทำอย่างนี้ได้เยอะ ให้มีอันนี้ก็ส่วนนี้ติดผิวไปด้วย เนี่ยเขาก็จะงอกดีแล้วแต่นะมัน แล้วแต่ใครมันไม่มีว่าอะไร ถูกอะไรผิดหรอกเพื่อนก็ลองไปผ่าดูมันไม่ได้ยากเลยง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากหรอกจะผ่าแนวขวางแนวยาวอะไรก็ผ่าไปเถอะ ที่สำคัญน่ะ ไปล้างน้ำ เมือกให้สะอาดถึงบางทีไม่รู้สะอาดไม่สะอาดบางทีแล้วมันก็หล่น ชิ้นผ่ามันหล่นไปตอนที่เราเทน้ำล้างทิ้ง มันหล่นไปตามเราเทน้ำล้างบอนน่ะ เทลงไปไม่ได้เทน้ำทิ้ง เทลงไปในกระถางต้นไม้บางทีมันก็งอกขึ้นมาเฉยเลย โยนไปก็บางทีก็มันก็งอกนะ แต่นี่เรา ทำแบบนี้เพื่อให้เปอร์เซ็นต์การงอกมันได้เยอะได้สูง ไม่ได้ทำทิ้งทำขว้างแต่ที่มันบังเอิญมันอาจจะบังเอิญงอกก็ได้ นี่เราก็ได้เยอะนะหัวหนึ่งก็ได้20-30 ชิ้น อยู่ในนี้ก็5 หัวน่าจะได้ หลายร้อยชิ้นอยู่ ก็ทำไว้ ให้เต็มสวนเลยสวยๆดี มันเรารักเราชอบอะนะ นี่ ขาดทุนกำไรไม่ได้นึกถึงแต่เรามีความสุขที่ได้ทำกับเขา ทำได้ทำทุกวันอะไม่เบื่อ ไม่เบื่อตื่นเช้ามาก็ เอาละมาส่องดูไม้เราละ จิบกาแฟแลไม้แล้วตอนเช้า ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะ ไม่มีอะไรตายตัว นะ เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำนะ เห็นไหมได้เยอะเลยชนิดเดียวกันนะทำทีเดียวเลย ทำทีเดียว ผ่าทีเดียว5 ต้นเลย ก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่กว่าเหรียญ10แล้วก็ อันนี้ เราผ่าจำได้ว่าผ่าล่าสุดประมาณ 2-3 เดือนไม่เกินแต่ทีนี้พอ เขาติดดีเขางามแล้วเราก็ย้ายออกมาเลี้ยงนอกตู้ เลี้ยงนอกตู้ใบเขาไม่ดกแต่ว่าหัวใหญ่ แค่3 เดือนเองหัวใหญ่มากเลี้ยงนอกตู้นะ พวกนี้ ไม้เลี้ยงนอกตู้นี่ได้หัวใหญ่แต่ว่าใบไม่ดกนะคะ เราจะเลี้ยงเอา แบบไหน เพราะว่าในตู้เราก็ มันไม่มีที่ไว้มันแน่นเราก็เอามาไว้นอกตู้ไม้ตัวไหนที่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วก็ จะคัดแยกออกมาไว้นอกตู้นะคะ ให้ตัวที่ ยังไงอะ ตัวที่เหมือนกับเขาต้องประคบประหงมหน่อยก็ให้เขาอยู่ในตู้ไปก่อน แต่ถ้าเรามีจำนวนเยอะๆก็เลี้ยงไหนก็เลี้ยงไปเลยจะนอกตู้ในตู้เลี้ยงไปเถอะ ธรรมชาติของเขาเอาลงดินไว้มั่งก็ได้ ทำง่ายๆเนาะเห็นไหมมองเห็นไหมนี่ก็ทำไม่ต้องเล็งไม่อะไรแล้วก็ผ่าไป มันก็ขึ้นน่ะแหละมันก็งอกมันก็ขึ้นชิ้นใหญ่อยู่นะก็ไม่ได้เล็กนะเพราะมันเยอะไง มันเยอะ เราไม่ต้องมาค่อยๆซอยแบบ เอาให้ได้จำนวนเยอะๆอ่ะ ไม่อ่ะมันเยอะอยู่แล้วแล้วก็ ทำชิ้นใหญ่ๆไปเลยก็ได้ แต่ว่าชิ้นใหญ่มีโอกาสเน่าสูงลองมาแล้วก็เอาพอดีแล้วกัน เนาะ นี่ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่นะ ก็หั่นบางๆนิดนึงแล้วกัน ใหญ่มากก็ เน่าแต่ว่าเวลาต้นเขางอก เขาก็เหมือนมี สารอาหารไปเลี้ยง ต้นงอกเขาได้ดีเนาะ ไปเลี้ยงต้นงอกได้ดีก็ต้นเขาจะลำใหญ่ลำโตโตไวนะ ได้หลายร้อยชิ้นเลยแหละ5 หัวนี่5 หัวได้หลายร้อยชิ้น คมนะมีดคม เราจะหั่นกับมือก็ได้นะนี่แบบหั่นอย่างนี้ กับมือนี้ก็ได้แต่ให้ระวังหน่อย อาจจะบาดมือก็ได้นะคะ ต้องระวังแล้วแต่ถนัดนะนี่ ได้หมดแหละ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำ วันนี้เราใช้วัสดุในการเพาะปลูกเป็นสแฟกนัมมอสนะคะสแฟกนัมมอสหมดพอดีสแฟกนัมมอส โอเคนี้เลย เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันนะคะ ได้หลายร้อยชิ้นอยู่เยอะมาก เดี๋ยวไปล้างน้ำกัน อันนี้จะเล็กไปนะ รู้สึกจะเล็กไปนะ นี่เราต้องแกว่งล้าง อะไรนะสารเหนียวเขาอะตัวเคลือบตัวเมือกเมือกเหนียวเหนียว บางคน แพ้นะคะบางคนแพ้ต้องใส่ถุงมือนะ ในการทำ ผ่าบอน แต่เราทำจนตอนแรกก็คันอะ มันเหมือนทำไปทำมาเหมือนกับมันชินมันด้านยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าน้ำล้างนี่ถ้าไปโดนผิวอย่างเอสพวกนี้โดนผิวด้านหลังมือเราหรือว่าโดนเท้าเราคันนะ พอมันคันเสร็จ บางคนก็ หาวิธีแก้ล้างไงมันก็ไม่หายคันนะแต่เราแนะนำวิธีหนึ่งก็คือใช้ปูน กินหมากเรานี่แหละ ละลายน้ำหมาดๆเลยละลายน้ำแล้วก็ถูถูถูแล้วก็ทา ส่วนที่คันแล้วทิ้งไว้นะ แป๊บหนึ่งสักพักเขาจะหายคันแต่บางคนเห็นเพื่อนบางคนเขาบอกว่า ใช้สารส้ม น้ำส้มสายชูนะก็เคยทดลองแล้วแล้วว่าสู้ไอ้ ปูนไม่ได้ปูนที่เขากินหมากนี่แหละเดี๋ยวอันนี้ไปล้างกัน โอ้ได้หลายร้อยชิ้นอยู่ เดี๋ยวไปล้างนะคะ ไปล้างแกว่งน้ำเมือกๆออกให้หมดเลย เนาะ แล้วก็ใช้ น้ำบ่อนี่แหละ น้ำบ่อนี่แหละล้าง ล้างให้ เมือกเขาหมดไปเนาะ ล้าง แล้วก็ บางคนคันนะ น้ำจะขุ่นๆนะ น้ำขุ่นๆบางคนก็ล้างหลายน้ำนะฉีดล้างนะบางคนแต่เราทำอย่างนี้มันไม่เปลืองน้ำเราด้วย นี่ เอาให้ออกก่อนเดี๋ยวค่อยล้างน้ำอีกรอบหนึ่งเห็นไหมน้ำจะขุ่นเลยทันทีเลย ขุ่นเลยตอนแรกจะใสนะ น้ำ จับดูมันลื่นๆไหม บางทีเขาก็ทำหลายน้ำนะ ทำล้างหลายน้ำอยู่แต่เราทำงี้มันจะไม่ค่อยเปลืองน้ำ น้ำนี่ อย่าให้หมากินนะเททิ้งเลยเดี๋ยวเขาจะคันนะ ขนาดโดนผิวเราโดนมือเรายังคันเลยนะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยให้เมือกเหนียวๆ เขาหมดไปเนาะ เนี่ย จับดูมันไม่ลื่นละ ใช้ได้ละจับดูไม่ลื่นแล้วก็ใช้ได้ เนี่ย วันนี้ได้หลายร้อยชิ้นอยู่นี่ ถ้างอกทั้งหมดนี่ เขาก็มีสูตรวิธีทำให้งอกไว แต่เราไม่ทำเราธรรมดาเพราะมันก็ถือว่าเยอะ เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากนะ แช่น้ำยาเร่งรากแป๊บหนึ่งก็จะงอก ดีมากเลยอันนี้สูตรไม่บอกใครนะบอกที่นี่ที่เดียว <laughs> บอกที่นี่ที่เดียว บางที อะไรนะ ทริปเล็กๆน้อยๆบางทีเขาก็ไม่บอกกันนะ เขาไม่เล่าให้กันฟังนะแต่ถ้า มาดูที่สวนนี้คลิปนี้ ไม่ ปิดบังนะบอกหมดเลย ใส่น้ำยาเร่งรากอะไรพวกนี้ จะช่วยงอกเลยเห็นไหมน้ำเริ่มใสละ น้ำใสนี่ก็ถือว่าใช้ได้แหละ น้ำไม่ขุ่นละ อย่างนี้มันสะอาดกว่า แล้วเปิดน้ำฉีดใส่นะ อย่างนั้นมัน ดูมันยังแล้วแต่นะไม่ได้ว่าใครหรอกแต่เราทำงี้รู้สึกว่ามันเกลี้ยง มันเกลี้ยงสะอาดด้วย เนี่ย <coughs> ไม่ลื่นมันลื่นละไม่ลื่นละใช้ได้ละไม่ลื่นละ เนี่ย มันเยอะด้วยแหละ ห้าหัว เยอะด้วย โอ้หลายร้อยอยู่นะเนี่ย300 ขึ้นอ่ะ300ขึ้น กระบะเดียวเลยเพาะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ทีนี้ เราก็ สะเด็ดน้ำนิดนึง พักไว้นิดนึง แล้วก็จะไปเตรียมน้ำบางคนใช้ สารส้มนะเราใช้สารส้ม บางคนเขาก็ใช้ น้ำปูนกินหมากนี่ ละลายน้ำไปแล้ว อันนี้น้ำปูนละลายจนให้น้ำใสนะ นี่เขาตกตะกอนข้างล่างนี่น้ำปูน แต่ไม่ใช้ เราไม่ใช้เราจะใช้ น้ำผสม น้ำส้มใสน้ำส้มไอ้นะ สารส้มพูดผิดละสารส้มนะคะ แล้วก็ จะแช่ไว้หน่อยสัก5 นาที10 นาที ประมาณ5 ถึง 10 นาทีอย่าแช่ไว้นานนะเดี๋ยวมันจะเน่า เราแค่แบบ เคลือบ เหมือนป้องกันเชื้อราอะไรไปในตัวเคลือบให้มันอะไรนะ ฝาดฝาดมีความรสฝาดเนาะสารส้มมันมีความฝาดมันทำให้ ไม่เมือกไม่เหนียวนะ ก็เคล็ดลับ ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ปูนกินหมากเรานี่แหละแต่ละลายน้ำก่อนนะ ละลายน้ำก่อนก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ5 ถึง 10 นาที เคยลองแล้วแช่ลืมถึงตอนเช้า ลืมเอาออก เสียดายมากเลยบอนนั้น บอนมีชื่อด้วย บอนชอบด้วย ปรากฏว่าเอาไปเพาะงอกมันเน่าอ่ะ เขาอิ่มน้ำไปแล้วก็ ใส่สารส้มเนาะใส่น้ำละลายสารส้มเนาะ มีใบไม้ก็แช่ไว้นี่ ให้ท่วมชิ้นบอนเรา5 นาทีถึง10 นาทีทีนี้เดี๋ยวเราไปเตรียม วัสดุในการเพาะกันเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นสแฟกนัมมอสที่เราแช่น้ำแล้ว แล้วก็บิดหมาดๆนะสแฟกนัมมอสเราตัวนี้ไม่ได้ใส่ตลับนะ ตลับมันหมดพอดี ก็เลยใส่กระมังนี่แหละ กะว่าเอาโรยให้หมดเลย ประมาณ300 ถึง 500 ชิ้นโดยประมาณเนาะ นี่เราเตรียมไว้แล้ว เป็นสแฟกนัมมอส สแฟกนัมมอสแต่ว่า ข้างล่างเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ 00 หรือเบอร์ 1นะจำไม่ได้ 00นะ อันนี้เป็นสแฟกนัมมอส แช่น้ำให้อิ่มแล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็เอาโรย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  นะ เราก็เตรียมไว้โอเค เตรียมพร้อม หลังจากผ่านไป ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ จะมาคว่ำน้ำทิ้งเนาะ คว่ำน้ำทิ้งก่อน น้ำเนี่ยแหละน้ำสารส้มนะ น้ำสารส้ม นะ เห็นไหมอ่ะ โอเค แล้วก็จะมา ล้างเสร็จแล้วก็จะมา ห่อด้วย ซับให้หมาดๆด้วยกระดาษทิชชู่เนาะ ให้หมาดๆนะ ให้หมาดๆห่อไว้ แล้วค่อยไปทำการเพาะอีกทีหนึ่งนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคพอเราคิดว่าหมาดดีแล้วเราก็ เอามาจัดเรียงเลยนะ เอามาจัดเรียง เพาะเลย เพาะเลยนะคะ มัน บางคนก็พิถีพิถันนะ ในการวาง แต่เราไม่เพราะว่ามันอันเดียวเราก็โรยเลยนะ อันตรงไหนที่มัน ติดกันแล้วค่อยเอา ออกอีกทีนึง นะโรยเลยเพราะว่ามันมีอย่างชนิดเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่นปน เพราะว่าไม้มันเยอะใส่กะละมัง บางคนก็ใส่ตลับแหละ แต่มันก็เหมือนกันนะก็คือเราต้องเอาไปอบนี่แหละ อบปิดฝาให้มิดชิดไม่ให้อากาศอะไรมันเข้า แล้วก็ใช้วิธีการนั้นเหมือนกัน ก็จะทำการเหมือนอบปิดฝาให้แน่นเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ใส่ไปซับให้หมาดๆ เนี่ย แล้วก็โรยทำการโรยไปเลย โอเคนะ <laughs> บางคนก็พิถีพิถันนะค่อยๆเรียงวางทีละเม็ด แต่ว่า เราไม่ทำแบบนั้นแหละเพราะว่าไม้เรามันเยอะไง มันก็งอกแหละที่เคยให้ดูอ่ะที่เคยทำคลิปก่อนๆให้ดูเปอร์เซ็นต์การงอกเขาก็สูง แต่ถ้าอยากให้งอกแบบ เกือบ 100% อ่ะ ก็แช่อะไร แช่น้ำยาเร่งราก เก็บถ้ามีกระดาษทิชชู่ก็พยายามมาออกนะ เผื่อมันเป็น ทำให้เป็นเชื้อราได้ นะ กระจายให้ทั่วนะ พยายามโรยให้ทั่ว ให้ทั่วให้ดูแบบว่ากระจายกระจาย ให้สม่ำเสมอ เวลางอก ดึงออกมันจะได้ง่ายๆรากจะได้ไม่พันกันแต่อย่าไปรอให้ ต้นเขา จนใหญ่เนาะอันไหนมัน พอใหญ่ถ้ารากถ้าใหญ่มากโตมากปล่อยให้โตมากรากมันก็เยอะพอรากมันยาวมันก็จะถอนยาก กะว่ามีสัก ใบสองใบ ก็ถอนออกไปย้ายไปลงกระถางได้แล้วนะ อันไหนที่มันติดติดกัน แล้วก็ เอาออก ให้มัน กระจายไปทั่วนะอันไหนมันติดแล้วก็หยิบออก มือเราก็ไม่ได้สกปรกหรอกเพราะว่าเราก็จับ น้ำส้มอะไรนะน้ำสารส้ม ที่แช่บอลนี่แหละ แล้วก็เหมือนกับล้างมือไปในตัว พูดถึงน้ำคันมันเขาก็เราก็ล้างออกตั้งแต่น้ำแรกแล้ว มันก็มีจะว่าไม่คันไหมก็คันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับแบบว่า แบบว่าอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะเกลี่ย ให้ทั่วๆให้กระจายนะตรงไหนมันติดกันมากก็ คลี่ๆออก ตรงไหนมันมีพื้นที่ว่าง ก็เอาไปวางไว้ให้มัน กระจายกระจายเนาะตรงไหนมันติดกันแล้วก็ เอาออกจากกัน แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็งอกแหละ เพราะว่าชิ้นผ่ามันบางทีมันไม่ได้งอกพร้อมกัน มันก็ขึ้นอยู่กับ ส่วนไหนของหัวบอน ถ้ามันเป็นส่วนที่อยู่ใกล้จอมใกล้ต้นน่ะ เปอร์เซ็นต์การงอกมันก็จะเร็วกว่า แต่มันก็ไม่ได้ใช่ว่า 100% แต่เท่าที่สังเกตนะคะ เท่าที่สังเกต ผู้ที่มีประสบการณ์มากเขาจะรู้ เขาทำ สวนมาก่อนเรา แต่เราก็ทำบ่อยอาศัยทำบ่อยแล้วก็สังเกตนะ สังเกตลองผิดลองถูก ด้วยตนเอง ช่วงแรกๆถ้าไม่กล้าผ่าไม้ ไม้ แพงๆก็ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่กล้าลองผ่าก็ลองไปผ่าไม้ที่เรามีจำนวนเยอะๆบอนบ้านๆอะไรอะไรนะพวกเจ้ากรุงอะไรพวกนี้ ลองผ่าไอ้พวกนั้นไปก่อนโอเค ทีนี้เราก็ จะมาฉีดยา กันเชื้อราเนาะ ฉีดยากันเชื้อรา ฉีดไปหน่อยนี่ ก็ฉีดให้ทั่ว บางๆนะ น้ำยากันเชื้อรา ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่สแฟกนัมมอสด้วย เพื่อไม่ให้ ผิวบอนเราแห้งจนเกินไปเนาะ ให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ ไม่แห้งจนเกินไปถ้าแห้งเกินไปเขาโอกาสเขาก็งอกก็ยาก ชื้นเกินไปโอกาสเน่าก็สูง แล้วก็ดู ให้แต่ความพอดีแล้วช่วงที่เราอบ เราก็ต้องมองดูด้วย เนาะมองดูด้วยว่า เราก็มองเห็นแหละอันนี้เคยใช้งานแล้วนะ ผ่านการใช้งานมาแล้วพลาสติกนะ เราก็จะคุมเนี่ยเราไม่ได้ใช้ฝานะเราจะเพื่อ การมองเห็นของเรา เราจะได้มองเห็นชิ้นงอก ชิ้นบอนสีงอก แล้วก็ จะใช้เชือกฟางรัดนะ เชือกฟางรัดปิดให้สนิทเลยนะ ไม่ให้อากาศมันถ่ายเทเข้าออก เป็นกระถางกะละมังนี่ก็เป็นกะละมังที่ ไม่ได้เจาะรูนะ ไม่ได้เจาะรูทะลุก้น กระถางก้นปิดนะคะ ถึงไหมเชือกฟางเราถึงไหม น่าจะถึงพอดีนะ แล้วก็ทำการมัด พลาสติกเลย ให้อยู่ รัดให้แน่นเลยนะ นี่รัดให้แน่นก็เหมือนเราปิดฝาแหละไม่ให้อากาศเข้าออก นะแต่ทีนี้เราก็ สามารถมองเห็น เนี่ยใช้วิธีแบบ ผ่าจำนวนเยอะๆนะ อย่างนี้เลยนี่ เสร็จแล้วนี่กะละมังอย่างใหญ่เราก็จะมองเห็นถ้าเกิดต้นเขางอกเขาเราก็จะสามารถมองเห็น ก็จะเอาไปไว้ในโรงอบเนาะโรงอบโรงบอน โอเคค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันว่า เปอร์เซ็นต์การงอกเขาจะเป็นยังไง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะเผื่อมีอะไรดีๆเดี๋ยวมาเล่าให้กันฟัง มาทำให้กันดูนะคะแบ่งปันค่ะแบ่งปันความรู้กัน แต่เพื่อนหลายคนก็คงจะทำเป็น ทำเก่งแล้วแหละแต่อันนี้ทำสำหรับบางทีเรามันก็ไม่เหมือนกันนะเทคนิคของใครมัน แล้วก็ดูไปแล้วไม่ปิดกั้นตัวเอง เพื่อนๆคนไหนมีอะไร สงสัยหรือสอบถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันก็ทักเข้ามาได้นะคะยินดีค่ะหรือจะแนะนำ อะไรเราก็ยินดีนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจรัศมีกรีนการ์เด้นด้วยนะคะ ค่ะเบอร์ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก็เบอร์ที่ 0876954935 นะคะสวนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ โอเคค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ